บอกตามตรงว่าปกติไม่เคยใส่เสื้อสีดำแบบนี้
ไม่มีต้องเยอะแยะทำไมเราขโมยตัวนี้มาใส่ เลวมากเลวมากเลวมาก
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันคลิป Black Black Day
ตามคำเรียกร้องของทุกๆคนนะคะ ให้ไอใช้ชีวิตสีดำ1 วัน
เป็นความท้าทายของชีวิตไอซ์อย่างมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอซ์ถึงขั้นต้องมาเปิดคลิปในย่านของสามีดิฉันนะคะ เพราะว่าในย่านของดิฉันเนี่ยคือสีสันสดใสมาก ต้องย้อมคลิปให้เป็นสีขาวดำแบบนี้นะคะ ถึงจะทำได้
สำหรับเครื่องแต่งกายยิ่งไม่ต้องพูดถึงมีในส่วนของสีดำแค่นี้เองแบบน้อยมากและไม่มีดำล้วนเท่าไหร่ด้วยค่ะ จะมีเป็นดำแบบ
ดำลายจุดลายหัวใจดำแบบดำไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะไปขโมยชุดดำจากฝั่งสามีกันค่ะทัดดา
และนี่คืออาณาจักรเสื้อสีดำค่ะ เยอะมาก คือบอกตามตรงนะคะว่าทุกตัวคือเป็นเสื้อยืดแบบว่าไม่ยืดมีเชิ้ตบ้างแขนยาวบ้างแต่คือสีดำครึ่งตู้สีขาวครึ่งตู้ประเด็น
นี่ไม่ได้ setting นะคะ นี่คือเรื่องจริง เดินมาย่านสามีปุ๊บคือเป็นแบบนี้เลย คือพี่โต้ใส่แค่สีขาวกับสีดำในขณะที่ดิฉันนั้นใส่ขาวดำไม่เป็นมาค่ะ วันนี้จะมาลองใส่ชุดเป็นคุณโต้กันดูนะคะว่าจะใส่เสื้อสีดำตัวไหนดีนะ
อันนี้ดำเข้ม อันนี้ดำอ่อน มันไม่เหมือนกันตรงไหน
อ๋อมันต่างกันที่ detail
ต่อให้มันจะดำเหมือนกันแต่ detail มันไม่เหมือนกันอ๋อไม่เหมือนกันเลยสักตัวค่ะ โอ้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้วเมซงคิซึเนะโอ้ยนี่ไม่ใช่สีดำธรรมดานะคะเมซงคิซึเนะเมซงคิซึเนะนะจ๊ะตัวนี้แหละน่าจะดูแพงที่สุดดูมีมูลค่าเยอะที่สุดตัวนี้เป็นคอสตัวนี้เป็นซาร่า
วิตัวนี้เก๋มากเลยอะตัวนี้คือเป็นเสื้อของคุณการ Beach Boy นะคะ อยากเลือกทาง สมัยที่เราอยากเลือกทางทันก็คือเราอยากเลือกทางนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงอยากเลือกทางกันอยู่ใช่ไหม ยังคงอยากอยู่แหละ นี่เราพูดภาษาอะไรไม่มีใครฟังรู้เรื่องใช่ไหมโอเคนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลุคนี้นะคะ ก็คือโอ้โยโยรู้สึกดูเท่ขึ้นมาเลย
บอกตามตรงว่าปกติไม่เคยใส่เสื้อสีดำแบบนี้ ตรงนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องจับคู่กับอะไร ก็เลยจับคู่กับกางเกงยีนซึ่ง
เป็นยีนตัวที่เข้มที่สุดในบ้านก็จะได้ลุคประมาณนี้หูดูแบบเปลี่ยนลุคไปเลยจริงๆอะ
ฉันไม่เคยแต่งตัวอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ โอ้บ้าจริง
ทำตาม request ค่ะ
เป็นความท้าทายอย่างสุดซึ้งจริงๆค่ะวันนี้
มาถึงการแต่งหน้ากันบ้างค่ะ
นี่ไอเลือกเครื่องสำอางทุกอย่างตั้งแต่สกินแคร์ไล่มาจนรองพื้นทุกอย่างเนี่ยให้คุมโทนเป็นสีดำนะคะ ซึ่งค้นพบว่าทุกอย่างที่เป็นสีดำเนี่ยจะเป็นแบรนด์เนมหมดเลย
ดูหรูแล้วก็เลอค่าทุกอย่างพอเป็นสีดำจ้าโซนสีดำของบ้านเราก็คือตรงนี้นะคะให้ทายสิว่าคือตรงไหนจำกันได้หรือเปล่า
ปิ๊งป๊อกปิ๊งป๊อกปิ๊งป๊อก
เฉลย
ตรงนี้คือเป็นไอซ์แลนด์ในห้องครัวนะคะอันนี้เป็นแบบที่เก็บแก้วต่างๆนานาไว้ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นสีดำ
เพราะว่าในโซนครัวเนี่ยไอมอบหมายให้เป็นของพี่โตเพราะว่าไอจะไม่ทำครัวเพราะฉะนั้นก็คือเป็นแบบ
โซนที่พี่โต้สามารถทำเป็นอะไรก็ได้ ก็เลยกลายเป็นสีดำ
เราก็จะมานั่งแต่งหน้าตรงนี้กันนะคะ ฟองน้ำไข่อันนี้คือไม่ได้เลยค่ะทุกคน มันแบบว่าแข็งแล้วก็แน่นแล้วก็ของยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าแบบไม่ได้เลย
ของดังนะของดัง
อายแชโดว์เป็นของแพทแมกราฟนะคะ ซึ่งข้างในอ่ะมันไม่ดำแต่ไอคิดว่าเราจะแบบหยวนๆในการใช้นิดหน่อยนิดหน่อย เพราะมันอยู่ใน palette สีดำเนาะ
เรียบร้อยมีความคมเข้มมากมันมือไปหน่อยค่ะ
เลิศเสร็จค่ะ ซามาเติมตุ้มหูค่ะ
เป็นคู่เดียวในบ้านที่เป็นสีดำ
ทาดา จบลงที่ลุคนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นลุคที่แบบแซ่บซ่ากากันมาก รู้สึกว่าไม่เข้ากับการยิ้มอะยิ้มอย่างเงี้ยมันดูไม่เข้า มันต้องทำหน้าแบบอะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน ต้องทำหน้าเหมือนแบบ
มีความชิคๆหน่อยก็คือวันนี้ถ้าเกิดยิ้มมันจะไม่เข้ากับลุคนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้อะทำไม่ได้ <laughs> ขออนุญาตยิ้มกันแล้วกันนะคะ
ถึงแม้ makeup เราจะดู bad word แต่ว่าเราก็คือเป็นคนสดใสเหมือนเดิม ซึ่งเที่ยงวันนี้ค่ะ ทางเราได้ทำการสั่งนี่มาเลยทาดา
เบอร์เกอร์ charcoal ซึ่งจริงๆแล้วว่าไออยากกินเป็น wing ไก่ charcoal มากอะทุกคนเป็นแบบน่องไก่สีดำปิ๊ดซึ่งดูเหมาะกับคลิปนี้มาก
แต่คัตสึคิงเจ๊งไปแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะจุดๆนี้นะคะ คือน่องไก่สีดำไม่มีจำหน่ายอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าคือไอเดาว่าคงเป็นแบบฤทธิ์จากโควิดนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินเบอร์เกอร์ charcoal กัน
นี่อนุโลมให้กินไส้ในเป็นไก่สีปกติได้แล้วกันเนาะผักใบเขียวกินนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวอาหารจะไม่ครบ5หมู่ส่วนของหวานของเราวันนี้ก็คือเป็นนี่เลยค่ะโดนัท
ผักสีเขียวนี่มันแบบไม่คุมธีมเลยอะไม่ได้การอะ
วันนี้จะไม่กินผัก1วันเพราะว่าผักไม่ใช่สีดำค่ะบ้านมีผักกาด
น่ะคุมโทนแล้วเฮ้ยมันเท่ว่ะขนาดจะกินข้าวต้องสีดำเลย แน่นอนว่าเครื่องดื่มของเรานั้นก็ต้องสี
ดำซึ่งนี่คือเป๊ปซี่และเป็นเป๊ปซี่ที่ packaging เป็นสีดำเลยค่ะ ช่างเข้ากันกับเบอร์เกอร์คือเขาคิดมาแล้วปะว่าของอะไรเงี้ยมันจะเข้ากัน สดชื่นเฮ้ยอันนี้มันแบบเป็นเป๊ปซี่แม็กซ์อะรสชาติดีนะเนี่ยไม่เชื่อเลย
อ่ะคนคิดว่าสปอนเซอร์แบบซี่แล้วหนึ่งไม่ใช่นะคะทำไมอ่ะ
นี่มันเสื้อตัวโปรดเราเลยนะ
ก็ ตัวปวดเลยเหรอ
เออมันมีต้องเยอะแยะทำไมเราขโมยตัวนี้มาใส่
ไอ้ตั้งใจเลือกอย่างดีเลยแหละว่ามันคือเมซงคิซึเนะนะไอ้ก็เลยหยิบตัวนี้มาใส่
เยอะมากเยอะมาก
แค่นี้ถึงขั้นต้องด่ากันว่าเลวเลยเหรอคะ แค่ยืมเสื้อมาใส่กันเองค่ะคุณผู้ชมคะที่ฉันถูกสามีด่าว่าเลวมาก โทษฐานหยิบเสื้อเมซงคิซูเนะมาใส่ค่ะ โต
ครับ
ไอน่ารักไหม
อืม
เฮ้ย
ทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องใส่เสื้อตัวนี้
วันนี้เราคุมธีมชุดเป็นสีดำเราคิดว่าเธอจะต้องรักเราเป็นพิเศษ
มาแสดงความรักหน่อย
ไม่
น่าเบื่อ ประชุมค่ะด้วย iPad เคสสีดำจ้า คีย์บอร์ดสีดำด้วยนะคะ
โปรโมท iPad ขึ้นมาทันที
อย่ามายุ่งนะพี่โต้มันยุ่งกับไอนะ ไปไกลๆเลยวันนี้ต้องถ่ายรูปคู่นะ
ฮะ
วันนี้ต้องถ่ายรูปคู่กันเพราะเราใส่เสื้อสีดำ couple อะ
เสื้อสีเทาโทษที
สวัสดีค่ะ
I'm so sorry I'm late.
ไม่น่าเขาเป็นขนาด
วันนี้มาในธีมแบบ Black Day Yeah.
สวัสดีค่ะ ชุดดำค่ะ
นี่ tie-in มะเนี่ย tie-in มะเนี่ยชุดอะ
ชุด Happy Sunday ไม่ดำไม่เป็นไรได้อยู่ผ่านถือว่าผ่าน
วันนี้มีอายแชโดว์กับ
อ่ะ
cushion นะคะพี่ไอซ์
แย่อายแชโดว์อุ๊ย
ตัดเสียงค่ะนี้เป็นการประชุมลับมากเป็น product ใหม่ของ Happy Sunday เพราะฉะนั้นห้ามฟัง ประชุมเสร็จแล้วครับ ตอนนี้กำลังเล่นแมวอยู่ ซึ่งใส่ชุดสีดำแล้วมันเล่นไม่สะดวกเลยอะมันก็ขนหนูมันจะติดแบบนี้เดี๋ยวขนหนูมันจะติดแบบ
ชาปาก็เป็นแมวสีดำนะคะ ดูสิครับ และนี่คือผลงานของการใส่ชุดสีดำนะฮะ และมุมนี้เป็นมุมที่ทุกคนไม่ค่อยได้เคยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นมุมที่คุมโทนมากเข้ากับลุคสีดำของเราวันนี้มากๆ เพราะว่าบ้านอะคุมโทนเวอร์ ซึ่งจะขอมาแวะบอกโปรโมชั่นน้องคนนี้กันเลยนะคะ นี่คือ Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution
เป็นเซรั่มหน้าใสที่ใครยังไม่เคยลองคือไม่ได้แล้ว ทุกคนต้องเคยลองทุกคนต้องเคยมี
มันดีมากค่ะทุกคนเป็นเซรั่มลดรอยสิว ลดรอยดำ ลดจุดด่างดำ ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส ยอดขายอันดับ 1 4 ปีซ้อน
ไอใช้หมดมาน่าจะเป็นขวดที่ไม่เวอร์นะ
เกิน 5 ขวด
เพราะว่าสิวก็คือขึ้นมาเรื่อยๆรอยก็คือมาเรื่อยๆ ก็ต้องใช้คนนี้ค่ะ ลบรอยดำ
รอยแดงรอยสิวซึ่งตอนนี้เขามีโปรเป็น value set ใน Kiehl's Super Brand Day ที่ Lazada ลดเยอะที่สุดคุ้มที่สุดเท่าที่เคยมีมา แค่เข้าไปที่ Lazada แล้วก็สามารถกดจองไว้ก่อนได้เลย เขาให้มัดจำแบบ 10% ก่อน Deposit เอาไว้ 10% ซื้อ Dark Spot 50 มิลลิลิตร 1 ชิ้นราคา 3,550 บาท ได้ของแถมไปเลย 13 ชิ้นมูลค่ารวม 5,500 บาท ได้นี่ด้วยค่ะ ผ้าพันคอสุดชิคเก๋ยูเรกาน่ารักมาก ไม่
อันนี้ไม่เรียกว่าน่ารัก อันนี้คือเรียกว่าเท่
อันนี้เรียกว่าเก๋ อันนี้เรียกว่าชิคแต่
ไม่ได้น่ารักนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นคนชิคๆ
ก็คือเข้าไปเลยที่ Lazada นะคะ กด Deposit เอาไว้ 10% ก็คือ 355 บาท ตั้งแต่วันที่ 20 ไปถึงวันที่ 26 พฤษภาคม รีบกดไว้ก่อน เพราะมีจำนวนจำกัด
และพอวันที่ 27 ก็ค่อยมากดเช็คเอาท์จ่ายตังค์เช็คบิลต่างๆ นานา แล้วก็รอรับของได้เลยค่ะ
บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากของแถมคือจุกเวอร์
ไอซ์สำหรับตอนนี้ไอก็จะถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ไอซ์จะไปทำคอนเทนต์เก๋ๆลงอินเทอร์เน็ต เพราะว่าว่างโดย
หัวข้อที่ทำก็คือ Party in Black
จะไปแต่งตัวหลายลุคที่เป็นลุคสีดำนะคะ แบบ reel จากทุกคนแต่ว่าเปลี่ยนลุคไปโป๊ะปะโป๊ะปะแบบที่เขาชอบทำกันอะเดี๋ยวไอซ์จะไปทำก่อนเดี๋ยวจะโชว์ผลงานให้ดูกันค่ะ
เสร็จไปแล้วเรียบร้อยค่ะกับการถ่าย Reels พูดเลยว่าช่วงนี้กำลังอินการเล่น Reels มาก ซึ่งไอซ์ค้นพบว่า
การจะถ่าย reel ให้มีความชิคเก๋ได้เนี่ยจะต้องใช้มือถือเท่านั้น แล้วก็ต้องมีการว่า move แบบเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าตั้งกล้องไว้เฉยๆอะจะชืดจะแห้งจะรู้สึกเหมือนมันแบบ ไม่รู้จะโพสท่ายังไงแต่ถ้าเกิดกล้องมันแบบ เข้าๆออกเนี่ยมันคือจะได้มากลองนะคะ ลองให้คนที่บ้านใครก็ได้พี่ชายน้องชายคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องลองช่วยเหมือนแบบ
แกช่วยถ่ายให้หน่อยแล้วก็แบบเข้าๆออกเนี่ยมันจะแบบได้อารมณ์มากกว่า
และสำหรับกิจกรรมของวันนี้ก็หมดแล้วนะจริงๆแล้วอะ
อยู่บ้านทำอะไรกันหรอคะ
ทางนี้ค่อนข้างว่างทีเดียวเชียวล่ะค่ะ
มารีวิวขนมสีดำดีกว่า
อันนี้หาซื้อทุกอย่างได้จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จะมาชิมกันว่าขนมดำเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
โอริโอไซส์จิ๋ว
มันจิ๋วมากเลยอะ มันเล็กจุ๋มจิ๋ม จริงๆแล้วว่าปกติไอจะไม่กินขนมสีดำเลยนะคะ เพราะมันทำให้ฟันแบบ ฟันดำเสียบุคลิก
แต่วันเนี้ย Black Day ตาดา
อันนี้ไม่ดำเลยอ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสีน้ำตาลนะ ถือว่าผิดนะ คัดออก
ขัดออกแต่กินคืออะไรไม่เข้าใจ นี่ก็น้ำตาลนะ น้ำตาลนะ ทุกคนเห็นเป็นสีอะไรกันเหรอคะ
คุณยายพยายามจะบอกว่านี่คือสีดำ อะไรครับป้ามันคือสีดำครับ
ไม่ค่ะอันนี้มันสีน้ำตาลค่ะก็ค่ะอันนี้คือสีอะไรดำคืออันนี้ นี่เห็นปะ
เขาบอกว่าแมวอ่ะห้ามกินช็อกโกแลตนะ เข้าใจเปล่า แมวฟังทางนี้ ใครชื่อแมว เขาบอกว่าเธอห้ามกินช็อกโกแลต
อันสุดท้ายนี่คือครีมโอ ซึ่ง
ขนาดใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นไส้ช็อกโกแลตด้วย
มันชัดเจนมากเลยค่ะว่ามันรสชาติไม่เหมือนกันน่ะ
โอริโอกับครีมโออ่ะ ทุกคนชอบยี่ห้อไหนกันหรอ
ส่วนตัวไอ้อะรู้เลยชัดเลย ไม่พูดนะ แต่เนี่ยมันมีแบบรสชาติที่แบบ
ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วว่าเป็น Black Day หรือว่าเป็น Fat Day หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ เพราะว่า
ต้องเลือกไอจะต้องเลือก อันนี้คืออะไรอะคุณแย้ม Double Choc
Double choc and Pon de Ring choc.
Yeah.
Oh, actually, I like Pon de Ring. Which one do you like, Nam?
Double choc.
You like double choc?
Yeah.
And do you want to eat now?
No.
You want to eat tomorrow?
Tomorrow.
Okay, so I'm gonna keep it for you tomorrow.
Thank you.
And we're gonna eat this.
พอนเดลิงเนี่ยตอนที่มันออกมาใหม่คืองงมากว่าคืออะไร
แล้วแม่งอร่อยมาก งงมาก
โหรสชาติเหมือนพอนเดอริงเลยอร่อยอะรสอิ่ม
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งย่อยสักพักหนึ่งรอให้กระเพาะย่อยแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้จะกินต่อค่ะ
มื้อเย็นวันนี้นี่เลยค่ะสีดำสนิทเป็นสปาเกตตี้นะคะ
เขาเรียกอะไรนะ Black Ink Black Ink ค่ะ
Black ink สปาเกตตี้
พร้อมกับพิซซ่าทรัฟเฟิลแล้วก็สปาเกตตี้ทรัฟเฟิลค่ะ ไปไหนครับแมวดำ วันนี้มันมีรักหนูคนเดียวดีไหมเพราะว่าหนูเป็นสีดำ
อุ๊ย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  หมดวันแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าคุมธีมได้ค่อนข้างดีทีเดียวเชียวแล้วก็ไม่ได้ยากลำบากเกินความสามารถของเรานะคะแต่จริงๆก็คือชุดนอนนี่แหละคือไม่มีชุดนอนสีดำนะคะเป็นสีขาวไปก่อนก็แล้วกัน
สกินแคร์ก็เช่นกันค่ะเป็นโทนขาวดำแล้วกันนะคะเป็น Kiehl's Spot Solution ค่ะ
เหมาะมากๆสำหรับผิวที่มีรอยสิวตรงนี้ทาไปเลย ตอนแรกไอ้กะว่าจะใช้มาร์คสีดำด้วยนะคะวันนี้แต่ว่าปรากฏว่าเพื่อนพี่โตมาบ้านแล้วก็ทุกอย่างจบลงดึกมากเลยไอ้ก็เลยง่วงแล้วก็
ไม่มากแล้วกันนะคะ
สกินแคร์สีขาวดำของไอซ์ไม่มีอันไหนอีกแล้ว
มีแค่นี้แล้วก็มีอันนี้อีกอันค่ะเป็นของเมลินสตรอมนะคะ
แต่ว่าเนื้อสัมผัสของเขามันเป็นสีแบบฟ้าอะมันไม่คุมโทนอะแต่ไม่เป็นไร
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็
คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรใหม่สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามา request กันได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยไอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ช่วยกันอวยพรให้รอยของไอหายเร็วๆนะคะเวลาเราเครียดสิวเราก็จะขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลนะแล้วเราก็จะเครียดต่อเพราะเราเป็นรอยสิว นี่ฉันเครียดเหรอฉันเครียดเรื่องอะไรเหรอ